มันเกลี่ยหุ่นนเอ้าเอาเอ้าเือฮือฮือจูงไปข้างหน้าพุ่นตีจูงข้างหน้าพุ่นเร็วเร็วเด็กนี่พี่น้องเ้ยไหลงงแล้วสาวนี้อ้าวจูงมาแล้วจูงไปผูกแล้วเร็วอะไรเนี่ยฮะ อีหยังโดยทักทายสบายดีเพื่อนพี่น้องเบสสุขสุขคนวิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องโน่นี่สาวลาวพี่น้องฮะสวัสดีกับเบลลอัดคลิปมา2-3มื้อแล้วพี่น้องเลยบ่มีเวลาคืออะไรบริสุทธิ์ยังมาให้ซ้ำเลยค่ะพี่น้องมักหยอกลี ตนนี้กะไปเรื่อยๆเ,เนาะ <c oughs> วันนี้กะมีงานบุญพี่นออ้องเลยวันนี้ก็ไปอยูรวันนี้กะในมีโอกาสมาอัปเดตคลิปให้พ่่อแมพี่น้องหับ z o o นะพี่น้องเนาะแล้วก็มาอัปเดตอ่าห้องน้ำซาวนุนี่น้ำพี่น้องเลยห้องน้ำซานุนี่กะใกลส้สำเร็จแล้วเนาะพี่น้องโดย อันนี้กัมื่อนี้กับพอได้ออกไปไซมื่อนี้อยู่ห่างอยู่หน้าคือเก้าพี่น้องเลยกับบรรยากาศยามแรงพี่น้องเลยส่นนี้กัว่าสิอัดคลิปลงกับไ่มีเวลาพี่น้องหากามาแต่เฮือนเนาะมาแต่เฮือนน่ะกัไปเฮ็ดบานประตูพี่น้องเลยนี่กับพอได้อัปเดตคลิปเลยพี่น้อง <laughs> ก็เลยมาหอดน,นาก็เลยอัดอัปเดตคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทับสมนะพี่น้อง นี่ก็คือปูนที่สารน,นี่ซื้อมาพี่น้องซื้อมาเมื่อวานนี่แหละมันบ่พอเนาะนี่ก็บบอกหนาสีเดือพี่น้องเลยเดือหาหกก้อนเนาะมีคอกไก่คอกแบะพี่น้องเลยกะเทียงกะบสีหกๆนิดน,นึงเด้อพี่น้องเลยกักราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องมีแต่ไม,ม้แต่ตอกพี่น้องเลยท่านกะเตาพี่น้งองเตาของบอเมนเพื้นเนาะ อะพี่น้องมาเบิ่งห้องน้าํากันมาเด <laughs> พี่น้องเอ้ยเสานี้ก็เฮ็ดเป็นห้องเดียวพี่น้องนี่ใกล้สิสําเด็จแล้วเนาะพี่น้องเดือแค่อื่นมากะเพิ่นนา่สาสิาบพี่น้องเอ้ยให้มันเกี้ยงเนาะแม่นสาบให้มันเกี้ยงน นูเพิ่นกสได้ตั้งโถส้วมเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอยก็อ่าบ่ดนเนาะพี่น้องอีก3มื้อก็ได้ใส่พี่น้องอีก3มื้อก็ได้ใส่ว่าซั่น3มื้อก็ได้ใส่งานพี่น้องเพราะว่าห้องน้ํานี่ก็เฮ็ดห้องเดียวพี่น้องเอ้ด2ห้องก็บ่มีเงินเนาะเฮ็ดห้องเดียวนี่วเอาได้สดเอานัน พีเ่เนี่ยๆผนเหตุเนี่ยนะผลทบแน,น,น่พี่น้องเลยนี่มีหกท่อพี่น้อง,งเลยเนี่ผลกำลังถมพี่น้องวา่าซีเซทานเนาะว่าซีเซทานกะเงินบูมีซื้อทานพี่น้องทานกะสอบหนึ่งอะไรศพหนึ่งสามสิบนะพี่น้องเงินบุพเพมีอยู่เงินแต่ว่าเงินบุพเพพี่น้งองเวียนว่าบูมีพี่น้องเลยแต่ไม่ใช่เพิ่น nhé mày mày im cây cai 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 cai

สามตัวสี่ตัวนี้ยาย,ยิงแกพันก็นตายไปเลยนีย่คือวะไตายกองทุกกองอยู่มันะพันกะตายกตายพัมกพมาไาเต็มาม,าม,าม,ามาตายหมดเลยอาม่า,นนมาดาน,นตายต็มมัดมดนี่อันยายอันนั้นานามาขายอยู่มาขายยาน,นั่นี้ ยายังยาอันกันมาแต่ภาคนะเออเอาบริสุทธ์เอาซาพันเสือมาแล้วก็กอยใส่พักเออใส่ใส่น้ำเหมือนเดิมใส่น้ำแล้วก็ให้มันกินเห็นเขาซื้ออยู่เอาบริสุทธ์เอาซาพันช่วงนี้กับไก่ตายลายตายลายเลยช่วงนี้เลยลายนะไก่ม่เกีน็บตายจะมึดโธ่เออสุด้เลยเนาะสุดาจานเดือดไปอันครึ่งจบ าขนไปเมื่อเมื่อไกล้ลายมื่อนไงวะเออกับห่านห่านกันตายตัวหนึ่งอืมสีดายเลยเนาะก่อนฉีไปพูดหันห่านแล้วพุ่นี่ยเหตุนี้ผิดุนี้เนาบุกขั้วเออห่านตัวหนึ่งหันกับหันไงดิไก่้ใกลายไก่ล้เราไล่เนาะบัดตายตายแล้วของพูดคือไก่หานเนาะเนาะคือตอนนั้นเนาะหกเจ็ดโตเมื่อเดียว ตอนกลาัพอแต่เม็นะจับไปใครมุ้งัันก็ตายไปเลยเนาะเดี๋ยวเท่านี้วะเนียซื้อยาให้มันกินัเน้นกันกิ้ออากินหำเข่นเนาะเป็นเข่นเนาะอ่าเป็นเข่นเผากตอยากกินเอ่ะ นี่ผลกระหากระทมที่เมนะโออเสียอะไรแต่ว่าไม่ใช่ทานท่อนแน่นี่เสียแต่ว่าใช่ทานกันมินนี่เนาะเราเม่เราขึ้นไปใช้ตะก้าคูเนาะไม่ได้บอกเราใช้ตะก้านาะเราจะเอาขึ้นตะก้าเด้อเราจักอยู่นี่ก็คุ้ด เอาคุณลงห้หน้าี่น้องปิดมังเดี๋ยวเมื่อเจนเว้น่องนะสมนีก็เล้วเลยที่ใกล้แล้วนะสมนีก็แล้วเลยคุณบอกห้ไปชื่ออันหนึ่งที่พองผมเนาะพองนั่นนะพองมาะู oh, ูซื่อเลไนั่นีในหั่นจีนกันมี้ยไ้เจอฮั่นจีนได้เจออาสักโสงถามมาองนำ เอาเอาเอาตัวสินนุ่มนุ่นนวลใบชี้นนุ่มนวลพ่อพ่อถามราคามันพ่อถามราคานี่ยนึงถามมือกอนมันใบมึงสินนุ่มนุ่นนวลเลยอ่ะก็เอางถามมันมันกระลายมือแล้วนี่เนาะคือเราถมันนี่ก็เลียแล้วเนาะยงเือนเดือนมีกินทหยให้กินมีกินให้กินให้ก็มอยู่วันนีเอาเงินให้ซื้อให้กินวันนี้บิดอะไรเลยแล้วไปค้ายเขาอลไชื่อ ขายเข้าอีกเลยโอ้ข้าก็เบิดเด้อใ้เราเนาะขายเลยเอาจะบัดดไปซีเข้าขายจักบโยเออม่นข้าเบิดแล้วเนาะสได้ยนได้ไปซีอยู่มื้อนี้มื้ออื่น้เราไว้ดุมให้ให้ดุมเอาลงนันบน่ะเราบ่เอาลงเห็นมันบ่งามมัแต่กล้าสุดีอย่าอกลาเถียงก็มีข้าแบกก็มีย่สเอาลงอยสเลงข้าแบกเอาลงอ มือนั่นชูโบม่ได้บอกชูชามือไม่สามคำนะอัดน้ำไห้น้ำนาคนเราเดือนสามไม่สามคำเอาชุกเอาผุนร่อปใช้พ่อเหกสามรอนึ่งไม่ได้บอกใชมือนะเนี่ยก็อัดไ้มันทางเป่งทังยังเอาคุทธินใชัสักก่อนสักของพุดใชัพกบันหิดคองมันดิคันทับเวทได้เ Cái, cái không, không không <laughs> không hít có hỏi hết được khẩu bội lắm cầu ngao. Hoa không được cầu bội mì phạt ngao kìa ngao kìa có nói ngao kìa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 

Johnny, doe đi. John said hoa đi. Johnning thomas. Mày sẽ không có ung thưng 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 này đi. สองเซนว่าเนหมเพื่อเพื่อเพื่อแล้วงานนี่ว่าเบิดยังเงินกะสองเซนของวัวของแบนี่ก็เห็ดเองพี่น้องเลยกะยังมาแล้วคือเก่าแล้วของวัวนี่ก็เห็ดเองเนี่ยเขาไม่ได้จ้างนะมันกะสีเป็นสภาพแบบนี้แบบแบบคือเก่าพี่น้องก็เป็นหของน้ำกะไก่สีแหลวพี่น้องเลยนี่กะมาพาพี่น้องมาเบิ่งเตาบ่าวเมียนเพื่อนพี่น้ำเนาะ ตว่าเมนเพิ่นนี่เพิ่นหากะคอดได้สองเท่อพี่น้องเลยมนหากะคอดได้เท่หนึงเนาะนี่เพิ่นอัดเลยหนาสิได้คอดมื่อนี้เลยพี่น้องเลยเย็นเลยนี่ไงสามมือเลยสามอัดสามมือเลยพี่น้องเลยสาวนี่เก็บไปอ,อัดคลิปเลยนี่คอดแล้วเนาะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดสอบพี่น้องเตาเล้น้อยเนี่ก็ะพอได้ใส้พี่น้องเลย ดีก,กว่าบ่ไดนะ้เหดเนาะไปแหละคอดคอดอีกกะไปได้เอาชุดนี้เข้าอีกพี่น้องเลยบ่พอก็สิได้หาตัดใหม่ในเถียงนี่แหละใส่เนาะพี่น้องเย็นแล้วบ่กำลังพี่น้องเลยเดิ่งก็สิได้คอดเขาคาะไหมเขาเคาะเคอกเร็วเร็วเร็ว,แ,วแบกกระเดือกทันทีเลยพี่น้องเลยน้องสะก,กันน้องสะกะอยากทอมนะพี่น้อง ตอนนี้อยากทมแต่ว่าบ่มีเงินว่าจิทมเป็นเดินพี่น้องเลยแต่ก็หาไปเด็กๆอย่าหน่อยนะพี่น้องเคาะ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 หามาไรกับพ่อได้แต่ซื้อกินแล้วก็ใส่ใจพวกนี้พี่น้องเลย หาห้องน้่มเลี้ยวล้วก็สิได้มีเงินเก็บอยู่เนาะตอนนี้ก็ยังมีเงินเก็บพี่น้องมีออกก็มาออกหาก้ะเนาะแหละวงว่างก็สิได้เอาขี้พูนกับอันขี้งัวกับขีบ้เบนเนาะพี่น้องเอาลงให้หน้าพี่น้องเลยตอนนั้นเดือนสามออกมาสามคำกับก็ได้เอาลงพี่น้องลืมพี่น้องเลยทั้งสามเอพันว่าติด อา้อาวอ้าวตุนตุนตุนออกสายบบน,นี่ฮะเออออกสายบบน,นี่นี่ออกสาม, <c oughs> มีการเห่าอยู่พี่น้งองเหาแบะบ่ฮะออกมาเร็วอัดอได้เลยด,ไไดิไปได้ไปได้กะสาวนีก่กะสิได้ไปผูกงวัวก่อนพี่น้องเลยทา,ทางน้าของเท่านี้กะสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ลิปหน้าก็สิได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องรับชมอีกอีกเนาะพี่น้องสาวนี้ก็สิได้ไปผูกงัวกับงัวก็วกอยู่ผูกไกป่ะพี่น้องไปหาเลาะให้หนากันก่อน็เียงกับกแน่เด้อพี่น้องเอ้ยปกําใหญ่ก็บ,บ่เป็นมากพี่น้องเอ้ยน่ะตา2 3กกเนาะบ,บ่เป็นมากหรอกตะเก้านี่ประมาณนี้ก็สิมีลอกแล้วสิมีดอกพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ดอกอยังบบยังบบออกไปก็ยังบลุนใบก็บเ,บรกบเริ่มลุนนะ,ะคำนะพี่น้องเลยคลิปนี้ก็สิป,ประมาณนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องก้นไรกดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยสอนนี้น้ำเด้อพี่น้องเลยสอนนี้ก็สิได้ออกไปผูกง้อก้อนพี่น้องว่าเสพาพี่พาน้องไปชมบรรยากาศตรงหน้ากันก่นกอนเนาะพี่นอ้องค่ะตอนจบพี่น้องแสงอ่ะนะหาพื้นมาอีกอ้าว สู้ๆง <laughs> ้อกขอไม่ไม่ได้ไขประตูให้รับไหน้ากบซีมีแต่ขี่งัวพี่น้นนองงัวอะไร

ดูสกายสนาเกะอันก็ได้เห็นหน้าให้พี่น้องม้นี่นะตุลจะไหลงป็นไลงอมาแล้วๆอันนี้เป็นหน้าเขาเลยพี่น้องเป็นหน้าสาวนี่ด้วยบวิ่งวิ่ง หนุกคนน่ะพี่น้องหนุกเลยไปได้เยอะนะพี่น้องไปได้แค่พี่น้องเห็นแต่ห้างบบบนี่พี่น้องเห็นแต่ห้างบบบนี้เนาะเคนใหญ่เลยพี่น้องเลยเคนใหญ่เลยเห็นแต่ห้างคนงัวหลายเมื่อกี้ว่าคิดว่าแย่านันงัวเหยียบห้างคนอยู่พี่น้อง บริการเขียดนะพี่น้องฮอนฮอนี่เขียดน้อยออกพี่น้องเลยเดี๋ยวในส่วนนั้นบารแมนเปิดหาการเขียดก่อนเนาะพี่น้งนนนอ,องพงอได้ซื้อก็ได้กินไปแล้วจูงงัวพี่น้องมึงเหยตูนไหนลงัวเร้วเร้าผูกเร้วเร้าเดือดดีพี่น้องเอ้ามันสีเมื่ออะไค่ะ เร็วเร็วเร็โหพี่น้องขับเสือกเลยฮเห็นเนาะไม่เนาะเอาเอ้ามันเก่นเอ้าเอาเอเอยจูงไปข้างหน้าพุ่นทีจูงข้างหน้าพุ่นเร็วเร็วเร็นพี่น้องเลยหลงัวนสารมันนี้ จุงมาแล้วจุงไปผูกแล้วเร็วโอ้โห่นนะเอาไปเร็ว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 ยังม่หอนยังม่หอด อ่ะพีกฮูคุณน่ะเห็นจะเอา้ามันฉีไปผูกไปผูกงวงะฉีดึงง่ายเห็นหยังนันเนะฮะโอ้ตายแล้วาลากคนได้เหยคฮะเอา,เอา ห่อแล้วบอห่อแล้วห่อแล้วผูกมาเร็ว,มมวนี่กะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องฝากพว่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นงก็ลังใจให้ันวันนี้น้ำเด้อพี่น้องเลยสันนี่กะสิพาพี่พ่อน้องมาชมทงไงทงหน้าล้วก็อัปเดตห้องน้าสวันนี้นะพี่น้องคองล,ล,ลิปนี้สันนี่กะสิขอลาไปก่อนพี่น้องเลย ເຈົ້າຄໍາວ່າສະບາຍດີສະບາຍດີສານນີ້ກໍຊິໄດ້ປູຫົ້ວກ່ອນພີ